เรื่องนี้ไปดูจากเรื่องเล็กๆที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ใหญ่มาก
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปางร้านซ่อมรถยนต์ ลูกค้าซ่อมรถยนต์เนี่ยแบตเตอรี่เขาเสีย
เจ้าของรถคันนี้นะครับ เอารถมาที่อู่ซ่อม ก็เจอกับเจ้าของอู่
เฮียใช่ครับ
อ๋อ
รถเป็นไรอ่ะ
แบตน่าจะเสื่อมอ่ะเดี๋ยวช่วยเปลี่ยนแบตให้หน่อยนะแล้วแบตลูกราคาเท่าไหร่
ก็แบตราคาประมาณ2-3 พันน่ะ
อืม
แล้วจะเปลี่ยนแบตอย่างเดียวเหรออย่างอื่นไม่ซ่อมด้วยเหรอ
เออเฮียก็ดูให้หน่อยแล้วกันถ้าอะไรมันเสียมันเสื่อมอ่ะก็เปลี่ยนซ่อมได้เลย
อ๋อได้ครับได้ครับ ผู้เฮ้ยผู้นี่ดิ เดี๋ยวเองเอาคันนี้ไปเปลี่ยนแบตนะแล้วดูแล้วกันว่าอันไหนเสียอันไหนเสื่อมเปลี่ยนให้เขาด้วยนะครับเฮีย
โอ้เรื่องก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ จนกระทั่งถึงเวลาที่เขากลับมารับรถนะครับ
จิบกาแฟให้สบายใจรถติดแล้ว
ครับ
อีกสักครู่ยังลูกน้องจะบินให้ว่าค่าซ่อมเท่าไหร่
จิบกาแฟสบายใจเลย
เอามาดีเอ้ย ค่าซ่อมเขาเท่าไหร่วะ
อ๋อแสนกว่าเฮีย
ว้ายอะไรวะเนี่ยไอ้เปลี่ยนแบตลูกหนึ่งเนี่ย2,000
ฮะ
ถึง 3,000นี่มันค่าซ่อมอะไรล่อไปแสนกว่าใช้แบต
เท่าไหร่นะ
แสนกว่า
ทองคำหรือไงวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จะบ้าหรือเปล่าแบตลูก2-3 พันเองแสนได้ไง
2-3 พันเองแล้วแสนกว่าได้ไงไว้บ้า
เอ้าก็บอกอะไรเสียให้เปลี่ยนอ่ะนี่ดูรายการ
โอ้โห นี่มันรายการหรือว่าววะเนี่ยยาวขนาดนี้
โอ้โหไปเลยเฮ้ยทำไมมันเยอะงี้ล่ะ
เอ้าอะไรเสียอะไรเสื่อมอะไรดูเก่าผมเปลี่ยนให้หมด
ว้ายก็ดันไปบอกว่าอะไรเสียอะไรเสื่อมให้เปลี่ยนไอ้นี่ก็พาซื่อไงมันล่อเปลี่ยนเกือบทั้งคันเลยมีหน้าล่ะมันถึงได้เป็นแสนแล้วมันจะยังไงวะเนี่ย
นี่ยังไม่หมดนะถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้ผมเปลี่ยนกว่านี้อีก
แน
ทั้งห่มดแสนกว่า
แสนกว่า
เอาไงดีอ่ะ
บ้าหรือเปล่าจ่าย
เขาไม่จ่ายทำไงอ่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนแล้วไม่จ่ายได้ยังไง
ไม่จ่ายได้ไงอ่ะ
บ้าหรือเปล่าแบตลูก2-3 พันล่อเป็นแสนบ้าแล้ว
จริงเนี่ย2-3 พันนี้มึงว่ามันแสนกว่าเลยมึงบ้าจริงเนี่ย
เอ้าก็ไม่จ่ายก็แกหักเงิน
มึงหักเงินมันมึงต้องจ่ายเขา
ก็ไม่จ่ายไง
เพราะเขาไม่จ่ายทำไงอ่ะ
แล้วยังไง
ต้องจ่าย
ไม่จ่าย
ไม่จ่ายตกลงจ่ายไม่จ่ายยังไงวะเนี่ยอ้าวมีเรื่องแล้วโอ้ยเท่าแก่ห้ามเรื่องมันเกิดจากใครวะเนี่ยไม่รู้จะโทษใครดีไอ้เจ้าของรถก็ถูกเปลี่ยนแบตอะไรว่าเป็นแสนไอ้ลูกน้องก็ถูกบอกให้เปลี่ยนของไม่ดีของเสียก็เปลี่ยนให้ไงโอ้ยไม่รู้จะเข้าข้างใครดีอย่างนี้ก็มีด้วย
บ้าหรือเปล่าแบตลูก2-3 พันเองแสนได้ไง
บอกอะไรเสียให้เปลี่ยน
อย่างนี้แล้วก็มีเสียด้วยโอ้พระช่วย
บ้าหรือเปล่ากูไม่จ่าย
เปลี่ยนแล้วไม่จ่ายได้ยังไง
มีด้วยจริงๆมีด้วยจริงๆมีด้วยจริงๆไม่รู้จะวิ่งหรือจะไปสิ่งสองใคร
บ้าหรือเปล่าแบตลูก 2-3 พันล่อเป็นแสนบ้าแล้ว
จะให้ซ่อมอะไรบ้างลูกค้าก็บอกว่าแบตมันหมดแต่ว่าในรถเนี่ยถ้าอะไรมันเสียซ่อมได้ก็ซ่อมไปเลยเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนไปเลยลูกค้ากลับมาที่ร้านให้คิดค่าซ่อมรถตกไปประมาณแสนน่ะลูกค้าตกใจก็ถามเถ้าแก่ว่าจริงๆแล้วแบตมันแค่เปลี่ยนแบตอย่างเดียวทำไมมันเป็นแสนเอาก็เถ้าแก่สั่งว่าเปลี่ยนอะไรได้ก็เปลี่ยนไปเลยซ่อมอะไรได้ก็ซ่อมไปเลยก็เลยเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยฝาสูบไม่ดีคอยเสียเครื่องไม่ดียางรถเขาเปลี่ยนอะไรหมดเลยรอบคันเลยไหลทั้งหมดก็ลงก็ไม่ได้ให้ตำรวจมา
งานนี้ไม่รู้จะโกรธใครดีโกรธตัวเองแล้วกัน
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเจ้าของเรื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่แสนกว่า